ในส่วนของตรงจุดนี้นะครับผมจะพามาขึ้นลายทับอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันมีความหนาขึ้นมาหน่อยตรงนี้นะครับให้มันดูสวยนะครับผมก็จะตัดเชือกมา ตัดมาสองเส้นนะสองสี เส้นละประมาณ หนึ่งหนึ่งวาครึ่งนะครับประมาณนี้หนึ่งวาครึ่งหนึ่งวานิดๆนะครับ ตัดมาสองสีนะ แดงกับเหลืองนะครับ เส้นละวาครึ่งนะ หรือวานิดๆตัดเผื่อตัดเผื่อไว้นะพี่น้อง ตัดเผื่อไว้เฉยๆนะครับเนี่ย ผมตัดมาได้แล้ว สองเส้นเส้นละวาอ่ะตีไปเส้นละหนึ่งวาก็ได้ เส้นละหนึ่งวานะครับหนึ่งวาหนึ่งวาครึ่งนะประมาณนี้ แล้วผมก็จะแบ่งเชือกทบครึ่งออกแบบนี้นะ ก็เราก็จะมามัดใส่ตรงเนี้ย เหมือนเดิมนะครับก็คือ นี่นะแยกออกมาสองฝั่งแบบนี้นะ จับแล้วก็หาเศษด้าย เศษด้ายมามัดนะอันนี้ผมบอกก่อนนะสำหรับมือใหม่นะครับ แต่คนที่ชำนาญแล้วไม่มัดก็ได้นะครับนี่นะก็มัดไว้ปกติมัดให้มันอยู่นะครับ ไม่ต้องมัดแน่นอะไรนะนี่นะครับ มัดแล้วก็พันพันไว้นะครับ ทำไมผมต้องบอกว่าพัน มันจะไม่ละเกะละกะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า อ่ะนี่นะ อ่ะแบ่งเชือกออกมาสองฝั่ง นี่นะ นะครับแบ่งเชือกออกมาสองฝั่งแบบนี้นะครับ เราจะมาขึ้นลายนะ แบบนี้นะแล้วเราก็ มาเริ่มถักสลับซ้ายขวานะ เอ้ยถัก ถักพิคอสซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหมือนเดิมตัวเนี้ยเหมือนเส้นแกนคิดซะว่าตัวนี้เป็นเส้นแกนเราถักเหมือนเดิมนะครับ นี่นะเหลืองข้ามแกนแดงข้ามเหลืองลอดใต้แกนมาอย่างนี้ นะครับเราจะประคองนะครับเนี่ยนะจะประคองแบบนี้นะ นี่นะมันจะอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะมันจะอยู่ตรงนี้นะ ประคองแบบนี้นะค่อยๆประคองนะอย่าเพิ่งดึงแน่นนะ ถักแบบนี้นะครับ นี่นะแดงข้ามข้ามแกน เหลืองข้ามแดงเหลืองข้ามแดงลอดใต้แกนมาอย่างเงี้ย เห็นไหมนี่นะครับ จับแบบนี้นะ นี่นะครับประคองแบบเนี้ยให้เชือกเนี่ยมันมันวิ่งตามเกลียวของมันไปเนี่ยปึ๊บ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 อย่างนี้นะครับ นี่นะทำเหมือนเดิมนะครับไปอย่างนี้นะ ไม่ต้องดึงแรงนะครับตรงนี้เนี่ยค่อยๆเอามือดึงดึงเข้านะครับ ประคองเฉยๆนะอย่าไปดึงตึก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 นะครับเห็นไหมเห็นมือผมไหมเนี่ยผมมือ ฝั่งนี้ช่วยดึงใช่ไหมมือเนี่ยประคองไว้อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยถักมาให้มันจะโหลดนี่เลยนะครับอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เห็นไหมครับว่ามันจะโหลดนี้ไหมอ่ะมันจะโหลดนี่เลย ถ้ามันจะโหลดเนี้ย ก็เหมือนเดิมนะเนี่ยเอาเอาเส้นเนี้ยสอดเข้ารูห่วง เนี่ยครับเส้นนี้นะที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ย สอดเข้ารูห่วงนะครับปึ๊บอย่างนี้นะ ก็เหมือนข้ามแกนนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยสีเหลืองเนี่ยก็ข้ามสีแดงเนี่ยลอดใต้แกนเนี่ยแล้วก็ดึงมาอย่างเงี้ย นี่นะครับ เนี่ย เวลาเราดึงเนี่ยเราจะต้องประคองนะครับค่อยๆดึงนะพี่น้อง เนี่ยอย่าไปดึงแน่นนะครับเนี่ยดึงแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหม อ่ะนี่นะครับ แบบนี้นะ แล้วเราก็สอดแค่ครั้งเดียวนะแล้วเราก็ข้ามมาเลย ข้ามมานี่เลยนะครับ ไม่ต้องสอดแล้วข้ามเลย นี่นะครับเห็นไหมเป็นการมัด แกนเนี่ยมันจะมั่นคงเลยไอ้ตรงห่วงเนี่ยมันจะมั่นคงและแข็งแรงเลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะเราจะถัก ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการถักนะพี่น้องถักทับลายเนี่ย ลายเกลียวเนี่ยสำคัญนะ จะไม่เรียกว่าพื้นฐานเลยนะ การถักทับลายลายเกลียวเนี่ย มันยากกว่าถักลายกลมอีกนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่ ส่วนมากคนจะตายเพราะลายพื้นฐานเนี่ยนะครับผมบอกอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมเห็นเวลาผมผมจัดเชือกไหมครับเห็นไหมมันเป็นเกลียวสวยแล้วเห็นไหมเห็นไหม นะครับเห็นไหมเวลาผมจัดเกลียวเชือกเนี่ย ผมจะไม่ดึงตึกตึกตึกเหมือนตอนถักนะพี่น้องเนี่ยผมจะใช้มือทำอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้นะ ค่อยๆนะครับ ใช้มือจัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะถักไปเรื่อยๆนะ ถักให้มันได้สักประมาณสามนิ้วนะ กำลังสวยสามนิ้วสามนิ้วครึ่งนะครับ ถักไปอย่างนี้เลย อ่าเดี๋ยวให้ดูกันแบบช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่ง เนี่ยนะข้าม แดงข้ามแกนเนี่ยเหมือนเดิมเลยพี่น้องข้ามมาแบบนี้นี่ เห็นไหมครับ เวลาเราจัดเนี่ยเราก็จัดแบบนี้ตามเชือกหมุนหมุนให้มันเป็นเกลียวของมันนะพี่น้อง หมุนตามเกลียวของมันนะนี่เห็นไหมครับ เนี่ยมือเนี่ยดันไว้เนี่ยค่อยๆดึงเข้าอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ต้องไปใจร้อนนะครับแบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ แม้มันจะเป็นลายเกลียวแบบนี้สวยนะครับ แล้วเราก็จะมาตึงแกนฝั่งนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ตึงแกนไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่เราจะ มาถักนะครับ นี่นะ สำคัญนะพี่น้องเวลาตึงแกนเนี่ยไม่ต้องใจร้อนนะสำคัญมากเลยนะครับ แกนเนี่ยต้องตึงไม่ตึงมันไม่ได้ ผมจะย้ำตลอดเลยนะเรื่องแกนนะครับ ก็ทำตามหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะ ถ้าไม่ทำตามนี่ก็ไม่สวยนะ นะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มฝั่งนี้กันเลยก็เหมือนเดิมนะครับ ถักไปเหมือนเดิมปกตินั่นแหละ ให้มันได้สามนิ้วเท่าฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ถัก เราก็หมุนตามเกลียวของเชือกนี่แหละนะครับ หมุนไปตามเกลียวของเชือกนะครับ ถักแค่พิคอสซ้าย แล้วก็สลับซ้ายขวานะครับแค่นี้นะครับถักเชือกไม่มีอะไรมากมายนะ แล้วเราก็ไปประยุกต์ต่อยอดได้หมดนะครับ ผมบอกอย่างนี้เลยพยายามจับจุดให้ได้นะครับ พยายามจับจุดให้ได้ ทุกอย่างมันทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่อะไรล่ะนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เพียงแต่อะไรล่ะทำไมมันไม่เหมือนกัน เหมือนกันเวลามองนะครับต้องจับจุดให้ได้นะ พยายามจับจุดมันให้ได้ เดี๋ยวผมจะทำในคลิปต่อๆไปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ พยายามหมั่นฝึกฝน ทำทุกวันให้เป็นประจำนะครับ อย่าเพิ่งไปนึกถึงตัวเลขนะครับบอกก่อนนะ ส่วนใหญ่เนี่ย ยังไม่เริ่มนะคิดแล้วว่ากูจะขายเส้นเท่านั้นเท่านี้นะครับอันนี้ไม่ผ่านนะครับ พยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวของพวกนี้มันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองแหละนะครับ ถ้าเราไม่มีผลงานนะคิดถึงแต่ตัวเลขนะแล้วใครจะมาซื้อกับเราใช่ไหมครับ เราต้องพยายามฝึกฝนตัวเอง นะครับ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันครบสามนิ้วนะ ถักไปเรื่อยๆนะครับให้มันได้สักสามนิ้วนะ เดี๋ยววัดดูก่อน ยังไม่ถึงนะครับ อย่าไปดึงฝืนนะครับพี่น้องค่อยๆดึงนะ ค่อยใช้มือประคองดึงนะครับอย่าไปดึงแรงดึงฝืนนะ เดี๋ยวเรามาวัดดู เอาสามนิ้วเท่าฝั่งนั้นพอ ยังไม่ถึงอีก สองรอบ วัดนะครับ สามนิ้วเป๊ะ สามนิ้วเป๊ะนะครับโอเค นะครับ ครบสามนิ้วแล้ว แกะมาเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ มันก็จะเป็นห่วงสร้อยแบบนี้เห็นไหม นี่นะครับ สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับเป็นงานแฮนด์เมดงานฝีมือเนี่ย พี่น้องจะเห็นว่า ฝั่งเนี้ย ผมถักแปดนิ้วครึ่ง ฝั่งเนี้ยถักเก้านิ้วมันจะยาวกว่าใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราจะมาทำห่วงห่วงที่ใส่กระดุมปลดหลังเนี่ยตรงเนี้ยจะทำลักษณะอย่างนี้เห็นไหม พอเราทำปุ๊บเนี่ย มันจะเท่ากับเก้านิ้วเลยความยาวเท่ากันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำห่วงนี้กันดีกว่า ตรงปลายห่วงที่จะทำกระดุมปลดเนี่ยเราจะถักยังไงก็คือถักสลับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะพี่น้องเพียงแต่ เราจะถักนอกแกนนะครับ อ่า เราจะไม่ข้ามแกนนะเราจะไม่ข้ามแกนเราจะถักนอกแบบนี้เนี่ยเอา สมมุติว่าเนี่ย สีแดงเนี่ยเอาลอดใต้เส้นแกนนะพี่น้องแดงลอดใต้เส้นแกนนะ แล้วก็เหลืองเนี่ยมาข้ามแกนอย่างนี้นะ เหลืองข้ามแดง นะครับแล้วก็อย่างนี้นะไม่เกี่ยวกับแกนนะแกนเนี่ยอยู่เฉยๆของมันนะครับ เนี่ย ก็เราถักสลับซ้ายขวา <coughs> ก็คือเราถักสลับซ้ายขวานะเพียงแต่มันจะอยู่นอกแกนเห็นไหมครับเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแกนนะแกนมันอยู่ของมันเฉยๆนะ แต่ทีเนี้ย เราก็เอาแดงข้ามขึ้นบนเนี่ย เหลืองข้ามแกนมาอย่างเงี้ยปึ๊บ นี่นะครับเนี่ยนะ แบบนี้นะครับเห็นไหมแกนมันอยู่ปกติของมันเราไม่ได้ไปยุ่งกับแกนเลยนะครับอันนี้ ปึ๊บ แบบนี้นะอยู่เขาเรียกว่าถักนอกแกนนะครับ ถักสลับซ้ายขวาแต่ว่านอกแกนนะครับ นี่นะ พอเห็นไหมครับพี่น้องนะ นี่นะแบบนี้นะ ก็คือล่าง ล่างนะไม่เกี่ยวกับแกนนะแกนอยู่เฉยๆของมันนะ เราถักล่างนะ ล่างเนี่ยนะเหมือนเดิมนะเหมือนเราถักสลับซ้ายขวาเหมือนเราถักพิคอสซ้ายเมื่อกี้นะเพียงแต่เราจะไม่มีแกน คิดซะว่าอากาศเป็นแกนนะครับขึ้นบนทีนี้ บนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ล่าง บนนะครับ อ่าพอนึกภาพออกนะครับและทีเนี้ย ถักสลับซ้ายขวานะล่างอ่ะล่างเนี่ย ก็คือเราถักมาซ้ายนะล่างซ้ายอ่ะคิดอย่างนี้นะ บนขวาขวาคืออะไรซ้ายคืออะไรคือเชือกที่เราข้ามมาอย่างเงี้ย คือให้เรียกว่ามาฝั่งขวา ถ้าไปฝั่งนี้ให้เรียกว่ามาฝั่งซ้ายนะครับต้องอธิบายอย่างนี้นะถึงจะเข้าใจมือใหม่นะครับผมเน้นเฉพาะมือใหม่เท่านั้นนะ อ่ามาขวาทีนี้ ขวาเนี่ย ขวาบนอ่าขวาบนนะ ล่างซ้ายนะครับแบบนี้นะ ขวาบนนะครับเป็นการถักสลับซ้ายขวานะครับ ล่างซ้าย ขวาบนนะครับ ล่างซ้าย ขวาบนแบบนี้นะครับพี่น้อง ล่างซ้าย ขวาบนนะครับ ให้เราท่องอย่างนี้นะล่างซ้าย ขวาบน เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นลายแบบนี้นะเหมือนลายกระดูกงูนะ เห็นไหมครับมันจะเป็นลายกระดูกงูนะเหมือนลายกระดูกงูนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกลายอะไรนะครับมา เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ล่างซ้าย ขวาบน ล่างซ้าย ขวาบนเหมือนเรามัดปกตินะพี่น้อง มัดบนมัดล่างนะ แต่มันจะมีซ้ายขวานะเราต้องสลับให้ถูกนะอย่าไปสลับผิดนะ ถ้าสลับผิดเนี่ยมันก็จะไม่เป็นลายของมันนะครับ ล่างซ้ายขวาบนตรงนี้ถักสลับซ้ายขวาเนี่ยถักเหมือนถักห่วง ห่วงห้อยพระตรงกลางนะครับ อย่างนั้นเลยเพียงเพียงแต่เราถักในห่วงห้อยพระเนี่ยเราจะถักคว่ำแกนใช่ไหมคือเราจะมีแกนใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีแกนไง เราถักนอกแกนนะครับเรียกว่าถักนอกแกนนะ ถักสลับซ้ายขวานอกแกนนะครับมันจะเป็นลายแบบนี้ นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย นะครับผม อ่ะอันนี้น่าจะใส่ มิดกะลาเนี่ยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้นะ ว่ามันยาวเท่าไหร่ เราจะถักมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ หนึ่งนิ้วครึ่งนะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ สมบูรณ์แล้วนะครับลวดลายก็จะออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาแกะออกอ่ะแกะออกมา พอเราแกะออกมาเนี่ย อ่ามันจะเป็นลายเนี่ย แล้วเราก็จะมามัด พับมันลงมาอย่างนี้เนี่ยนะครับ พับมาให้มันเป็นห่วง แล้วเม็ดกะลาเนี่ยมันจะมาสอดเข้าตรงนี้นี่เห็นไหมครับได้พอดีนะ นี่นะครับ มันจะสอดล็อกนะเหมือนกระดุมนะครับ เนี่ยแล้วก็ ทีเนี้ยเราจะมาถักสลับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะพี่น้องนี่นะครับ ถักสลับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะเหมือนที่เราถักตัวนี้เลยนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ตึงแกนนะเราจะใช้มือประคองเอานะอ่า ล่างซ้ายก่อนอ่าล่างซ้ายก่อนนะพี่น้องนะ นี่นะครับ เวลาดึงอย่าเพิ่งดึงแน่นนะพี่น้อง ค่อยๆดึงเข้านะครับไล่เข้าอย่างนี้นะเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ล่างซ้ายแล้วก็มาบนขวาอ่ะนี่บนขวาเนี่ย มัดให้ดูอย่างนี้นะครับนี่นะ บนขวานะครับ เราต้องประคองนะพี่น้อง นี่นะ นี่เห็นไหมครับล่างซ้ายทีนี้ เส้นแกนเนี่ยให้มันอยู่ปกติของมันเนี่ยถ้ามันระเกะระกะเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ไว้นี่นะครับ นี่นะมันจะอยู่อย่างนี้นะ อ่าล่างซ้าย บนขวา ล่างซ้าย บนขวา นะครับพี่น้องถักไปอย่างนี้นะครับ นี่นะ ตั้งใจดูให้จบนะครับดูดีๆนะดูคำอธิบายนะ ผมไม่มีตัวหนังสืออธิบายนะครับมีแต่คำพูดนะ นี่นะครับล่างซ้ายบนขวานะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ เราจะถักมาสักประมาณหนึ่งเซนพอ นะครับ ประมาณหนึ่งเซนเนี่ยก็แน่นแล้วนะครับพี่น้อง ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ล่างซ้ายบนขวาอย่างนี้นะครับถักไปด้วยท่องไปด้วยนะครับพี่น้องนี่นะ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วทีเนี้ยเส้นแกนเนี่ยพอเราถักได้มาสักประมาณเนี้ย เราก็จะมาตัดเส้นแกนนี้ทิ้งนะครับ นี่นะตัดให้จำเลยนะพี่น้องนี่ ตัดออกให้จำเลยนะเส้นแกนเนี่ย ก็คือเราจะถักทับอีกสองรอบนะพี่น้อง ถักทับทำไมทับปิดเส้นแกนไว้คือเก็บรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ บนล่างจบนะครับ เวลาเราถักเนี่ยเส้นเกลียวมันจะถักยากหน่อยเนี่ย อ่าเนี่ยเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง นี่นะครับ เนี่ยห่วงปลดหลังนะจะลักษณะอย่างนี้ แล้วทีเนี้ยฝั่งเนี้ยเราจะมาใส่กระดุมนะครับ นี่นะเราจะมาใส่กระดุมปลดแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน การใส่กระดุมเนี่ยพี่น้อง นี่นะครับมันจะมีมันจะมีเส้น สามเส้นใช่ไหม การใส่กระดุมเนี่ยมันจะมีสามเส้นมีเส้นแกนแล้วก็เส้นถักใช่ไหมครับ แล้วก็รวบมาอย่างเงี้ย สอดสอดเข้ารูกระดุมกระดุมมิดกะลานะ อันนี้จะเป็นเม็ดกะลาจานบินนะครับที่ผมใช้นะ เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยสอดเข้ามาอย่างนี้เห็นไหม นี่นะครับ สอดเข้ามาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาตึงแกนแล้วก็ ถักให้ดูนะ สอดเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะมามัดแกน เดี๋ยวมัดแกนให้ดูก่อน นะครับ <coughs> นี่นะพี่น้อง พอมัดแกนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเหลือเส้นถักไว้สองเส้นนะ อันนี้ดึงเข้ามา ลูดเข้ามาเนี่ย แล้วเราจะมาถักสลับซ้ายขวาบนล่างนะครับ บนขวา เนี่ยนะครับ ล่างซ้ายนะครับ บนขวา ถักเพื่อยึดให้มันแน่นนะครับล่างซ้ายนะครับ ถักสักประมาณ ห้าหกรอบพอนะครับ ไม่ต้องถักเยอะนะ นี่แค่นี้พอนะครับแค่นี้กระดุมก็ไม่หลุดแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนะครับผม ถักเสร็จแล้วเราก็ เอาออกมานะครับ จะจบแล้วนะครับ จะจบแล้วนะพี่น้อง เราก็มาไล่ดึงเข้า เราจะมาเก็บรายละเอียดแล้วทีเนี้ย ตัดทิ้งเลยนะครับพี่น้องเนี่ยนะตัดทิ้งอย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็จะใช้ไฟจุดนะครับตรงเนี้ย นี่นะ แบบนี้นะครับเห็นไหม เอามือกด พี บี เข้าไป ร้อนหน่อยนะครับมือใหม่นะแต่ส่วนผมเนี่ยมือด้านแล้วนะครับไม่มีความรู้สึกแล้ว นี่นะครับมันจะร้อนหน่อยนะครับ นี่นะ เนี่ยนะครับเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ เก็บรายละเอียดตัวนี้ ตัดปลายเชือกเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไฟจุดนะครับ นี่นะครับ มาฝั่งนี้ดึงเข้า เนี่ยตัดปลายเชือกให้มันเหลือสักประมาณ นิดนึงพอไว้จุดเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ เพื่อไม่ให้เชือกมันคลายตัวออกมานะ เวลาที่เราใช้งานนานๆไป เทียนมันเอ่อเทียนมันจะหลุดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ เนี่ย ตรงนี้เราก็ตัดเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ตัดให้ ให้มันเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จุดนะพี่น้องเนี่ย นี่นะครับ อ่าโอเค ครับก็คือเราเก็บ เก็บงานแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับเนี่ย ใส่กระดุมปลดหลังนะ แบบนี้เวลาใส่เนี่ยใส่แล้วก็มือบีบเข้าเงี้ย เนี่ยนะครับใส่ยังไงก็ไม่หลุดนะครับเนี่ยบอกเลยนะเนี่ย จะเป็นสร้อยลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คืองานเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานตัวนี้ผมจะตีไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอะไรเพราะมันยังมีขี้เทียนอยู่เห็นไหมครับพี่น้อง มันยังมีขี้เทียนมันยังมันยังไม่ละเอียดพอนะครับ คือเราต้องไปใช้เก็บ ใช้ความร้อนเก็บ ใช้ความร้อนเก็บขี้เทียนนะครับก็คือผมได้ทำคลิปวิธีเก็บงานแล้วนะก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับต้องเก็บงานยังไงนะครับพี่น้องก็ไปไล่ดูนะครับมันจะมีคลิปที่ผมทำลงไว้แล้วนะเวลาเก็บงานนะครับ และทีเนี้ยผมจะมาบอกอะไรอย่างหนึ่งพี่น้องจะเห็นไหมว่าเกลียวเชือกเนี่ยมันยังดวงห่างอยู่ใช่ไหม เอ๊ะทำไมเขาทำมันถี่จังมาเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคให้หมุนนะครับเนี่ยหมุนเนี่ย หมุนอย่างนี้เลยเห็นไหม เชือกเกลียวมันจะถี่เลยมันจะ เห็นไหมครับต่างกันไหมอ่าต่างนะครับสองฝั่งนี้นะเราจะหมุนเข้าอย่างนี้นะพี่น้องเนี่ย หมุนนะเนี่ยหมุนเลยนี่ เกลียวมันจะถี่เลยทีนี้เห็นไหม สวยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลนไฟนะครับเก็บงานนะ ลนไฟเก็บงานให้มัน ดูสวยนะครับงานของเราก็จะเงานะครับประมาณนี้เลยนะพี่น้อง โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ